เปิดแล้วข้าวขาหมูซ้อโบเยาวราชสาขาหนองสมบูรณ์นครสวรรค์ ระหว่างประตู 11 ถึง 12 ลิ้มชิมรสขาหมูรสเด็ดเนื้อนุ่มละมุนหนังละลายในปากชุ่มฉ่ำน้ำพะโล้ราดน้ำจิ้ม พริกดองแสนกลมกล่อมรสชาติถูกใจจานใหญ่ คุ้มค่าอิ่มจนจุก พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ลงพื้นที่เครื่องจักรกลของอบจกำลังลงพื้นที่แก้ปัญหาความเดือดร้อนให้ชาวบ้านในทุกพื้นที่
มาหลายรอบแล้วคลองกระท้อนอันนี้ระกำ อันนี้ระกำลำบาก <laughs> อันนี้คลองระกำลำบาก มาจากคลองกระท้อนมาจากแม่น้ำปิงน่ะ มาจากแม่น้ำปิงอ่ะ
ที่เราปล่อยวันนั้นนายที่มาวันแรกเราปล่อยแล้วน้ำเข้ามาเยอะ
เออนั่นแหละมากันแน่นเลยฮะ ก็เอาให้จบเอาให้จบเอาให้จบ มันเชื่อมจากคลองกระท้อนอ่ะมาจากแม่น้ำปิงอ่ะ คลองกระท้อนแม่น้ำปิงแล้วก็มาเนี่ยระกำ ระกำ นะ จากคลองกระท้อนมันเปลี่ยนเป็นระกำได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> ระกำโอ้โห ชื่อระกำเลย เอาออกให้หมดนะ3 กิโลนะประหลัดนะมน
มีแยกไปทางนู้นอีก สองช่วงค่ะเพราะว่าถ้าของเราถ้าตรงไปเนี้ยมันจะไปเข้าอำเภอเมือง
ไปเชื่อมเมืองไปเชื่อมเมือง
หนองกระโดน
ลงเขาดินลงหนองกระโดน มันอยู่ขนานเขาดินเนี่ย เขาดินอยู่ข้างล่างมันคู่กันเขาดินเก้าเลี้ยว แล้วก็ลงหนองกระโดนอำเภอเมืองไงเนาะ อ่างทอง อ่างทอง อ่างทองมันต้นคลองท่าขนมจีนอยู่แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเอาให้จบเลยเนาะมนเอาให้จบเลยเนี่ยเอาให้จบ ไอ้แถวอ่างทองนี่เราลอกหมดทุกคลองอ่ะ แถวอ่างทองนี่ลอกหมดทุกคลอง เนาะ
ที่เราไปเริ่มที่ วัดโบสถ์มาแล้วค่ะ
วัดโบสถ์
แดนอ่างทอง ได้ใช้น้ำกันแล้วตอนที่ขอไปก่อน
แล้วก็มาหูกวางด้วยเนาะ
ใช่ก็จะมาค่ะ
หูกวางแล้วเชื่อมของพี่หวินไปพี่หวินไปหนองกระโดน นะโอเค โอเคไปเดี๋ยวไปดูคนแก่